สวัสดีครับผมเล้งจาก C.T. Intertrade ครับวันนี้จะพามารีวิวเครื่องนะครับก็จะเป็นเครื่องกลึงนะครับทำเป็นไฟบ้านนะครับเป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็เดี๋ยวไปชมกันครับว่าจะเป็นเครื่องอะไรนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับก็คือจะเป็นเครื่องกลึงตัวนี้นะครับผม เครื่องกลึงแยม4ฟุตครึ่งนะครับเป็นเครื่องนักเรียนนะฮะ ก็ตัวนี้เคยมารีวิวตั้งแต่ตอนลงตู้ใหม่ๆนะที่ยังไม่ได้ทำไฟอะไรเลยครับ นี่ครับ ติดตั้งเป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้ถอดคอมาได้ด้วย แค่นี้คลิกๆเลยครับ ก็ติดตั้งอินเวอร์เตอร์ก็นี่นะครับ อันนี้ก็คราวนะฮะ เป็นไฟกับดินนะครับ อุปกรณ์ก็ครบฮะ มีเฟืองให้เปลี่ยนนะครับมีสียันศูนย์นะครับ มีระบบ safety นะฮะถ้าไม่ได้ปิดฝามันก็จะไม่เดินเครื่องนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวไปลองเครื่องกันครับ โอเคเดี๋ยวมาลองเครื่อง รอบ หัวกันนะครับ ตอนนี้ เริ่มด้วยเกียร์แรกเลยนะครับ83นะครับ ก็ ของเครื่องกลึงแยมนะครับจะต้องนี่นะครับ จะต้องโยกนี่เพื่อที่ให้ มัน เพลามันขยับทำงานนะครับ คือถ้าโยกโดยที่ ไม่ได้ยก พวงมาลัยนะครับไม่ได้ยกก้านโยกนะครับมันก็จะฟรีอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้ายกปุ๊บนี่ กดลงนี่ครับเพลามันก็จะหมุนตาม นี่เดินแล้วนะครับ ยกอยู่ตรงกลางเหมือนกันก็ต้องยกนี่ครับ แล้วก็ปุ๊บ ต่อไป รอบ155นะครับ ลองถอยหลังดูนะ ต่อไป275นะครับ275นี่ถ้ายกนี้ตัดเลยนะ โอเค ต่อไป550ครับ ต่อไป1020ครับ1020โอเคต่อไปรอบสุดท้าย1,800ครับ โอเครอบจับยังนุ่มขนาดนี้ ต่อไปมาลอง ฟีดกันนะครับ ยกนี่เป็นตัวนี้นะครับ ถ้าดันออกแล้วก็กดลงก็จะเป็นตัว ปาดหน้านะครับ คือถ้ามันถอยหลังเราจะให้เดินหน้าก็มาสับที่ตัวนี้ฮะ เดินหน้าถอยหลังนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเดินหน้าแล้วครับ มันจะสลับตำแหน่งกับตัวนี้นะครับ มันจะสลับเดินหน้าถอยหลังกัน โอเค ต่อไปเป็นเกลียวนะฮะ เกลียวครับ ตัวนี้ต้องให้อยู่ตรงกลางอย่างนี้นะครับถึงจะสับเกลียวได้นะครับ ครับก็สำหรับกลึงเกลียวนิ้วกลึงเกลียวมิลนะครับก็จะปรับ ตามตารางใต้นี้เลยนะฮะก็สมมุติว่า อย่างตอนเนี้ยมันจะใส่อยู่30กับ45นะครับ เนี่ยนะครับ30กับ45ก็คือตัวบนเป็น30นะครับ ตัว A เนี่ยเป็น30ตัวล่างเป็น45นะครับ ก็คือจะเป็นเกลียวมิลอยู่นะครับ ก็คือถ้าจะปรับ กลึงเกลียวมิลก็ได้ทั้งหมดเลยนะเนี่ย30 45ก็ดูได้เกลียวอะไรบ้าง นะครับ 34 45เหมือนกัน แต่ถ้ากลึงเกลียวอื่นก็มาใส่ตามตารางเลยนะครับถ้าสมมติตัวบนเป็นเกลียว 1.25 นะครับ 1.25 ตัวบน34เอ้ย30ตัวล่าง54นะครับเราก็ใส่ตัวบน30ตัวล่าง54เนี่ยนะครับ แล้วก็มาปรับที่ตามตัวเลขนะฮะ ให้1 ถึง 8ตัวเนี้ยครับ เวลาจะสับนี่ก็ยกนี่ก่อนนะถึงจะสับได้นะครับ แต่แน่นแน่ โอเค แต่ว่าถ้าปลดปุ๊บมันจะหยุด ถ้าสับจะเดินนะฮะ โอเค ก็ปรับตามตารางเลยครับเปลี่ยนเฟืองก็ตามนี้นะครับถ้าเป็นเกลียวนิ้วก็จะอยู่ ด้านขวานะฮะ อันนี้คือเกลียวนิ้วนะครับ ตอนนี้เขาใส่เป็น เกลียวมิลอยู่นะครับ เกลียวนิ้วก็ ใส่เฟืองตามนี้เลยนะฮะ ก็ต้องดูตำแหน่งด้วยนะครับตัวกลางว่า กินกับตัวไหนอันเนี้ยตัวล่างกินกับตัว127ตัวบนกินกับ120นะครับ จะต่างกับเกลียวมิลนะครับ เกลียวมิลทั้งบนทั้งล่างจะกินที่ตัว120เหมือนกันนะครับก็ต้องดู ตามป้ายนะครับ ก็การปรับเกลียวก็จะมีตามนี้เลยนะครับ ก็มีเฟืองให้อยู่ข้างล่างนะครับ ครับก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเครื่องรุ่นนี้นะครับสเปคนี้ก็ยังมีให้เลือกอีกนะครับ ยังมีอีกมา4ตัวได้ครับก็เป็น รุ่นเดียวกันเลยนะฮะแต่ว่าก็จะมีทั้งมีคอม้าและไม่มีคอม้าครับตัวที่มีคอม้าก็ เหลือตัวเดียวนะครับ ตัวสุดท้ายนะฮะ4 ฟุตครึ่งมีคอม้าหายากมากครับถ้าใครสนใจติดต่อเข้ามาเลยนะครับ โอเควันนี้ก็เท่านี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ